คุณเคยสงสัยตัวเองไหมคะว่าทำไมเราทำงานแต่ไม่มีเงินเหลือ แต่ไม่มีเงินเก็บเงินเดือนชนเดือนเลยนะคะ เราต้องทำมาหากินต้องทำงาน ถ้าเราไปก่อนกลับทีหลัง อันนี้เป็นผลดี แต่ถ้าเราไปทีหลังกลับก่อนนี่คือการกินเวลา เราเข้าใจว่าชีวิตก็แค่นี้แหละ แต่ทุกอย่างมีผลของกรรมเข้ามาเป็นขบวนการของชีวิตเราอยู่เสมอ ไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เรื่องนี้วิธีแก้สำหรับคนที่ทำงานแล้วเงินเดือนไม่เคยเหลือเลยนะคะ เราทำอะไรเอาอะไรในองค์กรมาบ้างหรือไม่ หรือเรากินเวลาขององค์กรนั้นหรือไม่ เราไม่เต็มที่กับการงาน เราทำเอาแต่กินเวลาของการงานหน้าที่ เราไม่ได้สอนให้คุณทำงานอย่างเดียวนะคะ แต่อย่าเอาเปรียบซึ่งเจ้านายและเจ้านายไม่เอาเปรียบเรา เราก็จะมีผลดีตลอดเวลา เรื่องเหล่านี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ บนโลกใบนี้เราต้องไปเสียอย่างอื่น อย่างเช่นเราทำงานแล้วเราต้องไปเสียค่าเหล้า นี่ทำไมหรือต้องกลับไปกินเหล้าแล้วเงินไม่เหลือ ลูกที่บ้านและบริวารที่บ้านก็รอคอย ถ้าเราไม่เต็มที่กับการงาน เรากินเวลาของการงาน กรรม ขบวนการของกรรมจะทำงานตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าคุณทำอะไรในแต่ละวินาทีไม่มีเรื่องบังเอิญจะมีเทวดาประจำตัว เทวดาขาวและดำจดสิ่งเหล่านั้นไว้ ถ้าคุณอยากมีเงินเก็บ คุณตรงไปตรงมากับวิธีการงานและชีวิตนะคะ คุณจะเหลือเงินเก็บ ตอนเช้าสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันจะทำให้ชีวิตเรามีคุณค่าและติดในบุญทำให้เราแก้เรื่องเงินเก็บนี้ได้ คุณไปทีหลังกลับก่อนหรือไม่พิจารณาเลยนะคะ